ท่านสาธนพุทธบริษัททั้งหลายการเริ่มเรื่องในตอนที่เข้าเรื่องหนังสือตอนที่แล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยจะมันเลยคุยกันไม่ค่อยจะมันนักเพราะเป็นสารบันได้ความจริงหนังสือเรื่องนี้เขียนเองแต่ไม่ได้อ่าน พอมาอ่านเขาแล้วก็ชักงงๆเหมือนกันว่าเขียนอะไรไปบ้างแต่ก็ขอยืนยันว่าเรื่องที่เขียนเป็นเรื่องจริงทั้งหมดตอนนี้ก็มาคุยกันตอนตายครั้งที่หนึ่งการตายครั้งที่หนึ่งนี่ว่ากันตามนางสีนะตอนนั้นกำลังป่วยมาก <c oughs> ป่วยมากนี่เขียนอะไรไว้มันก็ไม่ทราบ ถ้าแยถามว่าเอาเรื่องในต,ตายย้อนเข้ามาไล่เล่าทําไมเพราะว่าเวลานี้มันใกล้จะตายขั้นที่ห้าเข้ามาแล้วเวลานี้ในกําลังสร้างที่เก็บศพสร้างกุังสําหรับเก็บศพตั้งสร้างเครื่องตั้งศพสร้างเตาสําหรับเผาศพสร้างที่สําหรับพระสวดศพเตรียมตาย ไอ <c oughs> การเตรียมตายนี่ไม่ใช่หมายว่าจะไปนั่งรอชาวบ,บ้านโอน่ะเดี๋ยวใครรู้ก็นมพ่อเจ้าค่ะน้มพ่อขอรับขอได้โปรดอย่าเพิ่งตายเลยผมจะถวายนั่นผมจะถวายนี่ผมจะยอมปฏิบัติทุกอย่างที่น้มพ่อต้องการมันไม่มีประโยชน์จงดูว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นอัจฉริยะมนุษย์ ทรงประเสริฐกว่ามนุษย์เทวดาหรือพรมทั้งหมดขันห้า5ขงพระองค์ก็ตายในเรื่องการตายนี่จะมายับยั้งกันมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรการที่จะยับยั้งคนอื่นไม่ให้ตายเนี่ยขออภัยเถอะท่านยับยั้งตัวเขาตนเองได้หรือเปล่าว่าไม่ให้ตาย ทุกคนที่ไม่ต้องการตายอยากจะทราบว่าการเกิดของท่านนะ่ะท่านต้องการให้มันแก่หรือเปล่าหรือว่าท่านต้องการให้มันป่วยหรือเปล่าท่านไม่มีใครต้องการไม่ต้องการนะทำไมยึงปล่อยให้มันแก่ล่ะแล้วทำไมยึงปล่อยให้มันป่วยถ้ามันแก่ได้มันป่วยได้มันก็ตายได้คำว่าแก่เนี่ยไม่ต้องอายุมาก เกิดมาได้วันก็แก่ไปวันเกิดมาสองวันก็แก่สองวันเกิดมาสิบเดือนก็แก่สิบเดือนเกิดมาหนึ่งปีก็แก่ไปหนึ่งปีร่างกายมันไม่คงที่มันเคลื่อนไปเรื่อยๆมันจะตายเขาช่างมันไปเลยล่ะอย่าไปห่วงอะไรกับความตายความจริงคนทุกคนเราเกิดมานี่ไม่มีใครกลัวตายพี่ไม่กลัวตายในความจริงไม่ใช่ใจไม่กลัวกายมันไม่กลัวตาย เมื่อกายมันเดินก็ไปหาความตายทุกลมหายใจเข้าออกรู้กันบ้างหรือเปล่ารู้ก็รู้ไม่รู้ก็แล้วไปมาเล่ากันถึงเรื่องถึงการตายตามหนังสือดีกว่าเ่อการตายครั้งที่หนึ่งนี่เขียนไว้ว่าตายเมื่อเป็นเด็กอายุสิบสองปีเคยบอกกับใครๆไว้ว่าอายุสิบเจ็ดปีก่อนมาในตอนก่อนนะไม่จริง นั่นเป็นเรื่องของคนที่จำประวัติตัวเองไม่ได้ดูที่ไม่ละแต่ประวัติเคืองตัวเองนี่ยังจำไม่เขายะได้จำไม่แม่นถ้าเวลาตายไปแล้วคนอื่นเขียนประวัติเขาจะไปจำแม่นหรือนี่เรื่องนี่มันเป็นจริงๆเพรนว่าเมื่อเขียนนี้ท่านแม่ที่ตายไปแล้วท่านมาบอกให้ทราบว่าการตายครั้งแรกเนะี่ยไม่ชายุสิบเจ็ด มันตายเมื่ออายุทิบสองปีดูที่มนะันละนี่ตัวเองยังจำไม่ได้เลยเมื่อท่านแม่ท่านมาบอกเย็นนั้นก็นนะึกทบทวนไปแทบทวนมาบอกเออจริงนะเราตายเมื่ออายุทิบสองปีตอนนั้นเรากำลังเรียนหนังสือตอกตอกตอกตออยู่นะดูเหมือนว่าจะเป็นมัธยมปีที่สองยังวิ่งจูวโอยู่นะอะไรจูก็ไม่ทราบ เป็นว่าตายเมื่ออายุองท่านบอกอย่างนั้นโรคที่ทําให้ตายก็คืออหิวาตะกโรคคําว่าอหิวาตกโรค่ครับแปลว่า,วาะะโ,รรวโรคที่มีลมพิษเหมือนพิษงูตามศัพท์ไดอหิวาตะกะโรคในเวลานี้หมอชั้นผู้ใหญ่ก็ยังแจ้งมาว่ายาที่จะรักษาโรคโรคนี้โดยตรงเนี่ยมันไม่มี ถ้าอยาถามว่าโรคนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงก็ต,อต้องตอบว่าโรคนี้มันเกิดเพราะด้วยอำนาจของผีเอาละพ่อเทวดาที่ผีไม่มีเทวดาไม่มีก็โจมตีต่อไปเชิญที่พระคุณเชิญแกไปดูพ่อดูแม่แกที่ตายไปแล้วที่มันเป็นผีหรือเปล่าได้แกว่าผีไม่มีเทวดาไม่มี คัดค้านคำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจา้าอย่างนี้เขาเรียกกันว่าเดรัจฉีหรือถ้าอยาจะพูดไปทีก็ว่าสาวกของคุณนาชีวกไอ้คุณนาชีวก,กมันตั้งหน้าตั้งตาโกหกชาวบ้านมันบอกว่าคนที่เกิดมาไม่ต้องทำความดีไม่ต้องทำความชั่วโลกหน้าไม่มีชาติหน้าไม่มี นรกไม่มีสวรรค์ไม่มีคนโลกอื่นมาโลกนี้ไม่ได้ถ้าเกิดจากโลกนี้ก็อยู่ที่โลกนี้ต่อไปเพออา,ายุผ่านไปได้6 8ส4ก,กับก็จะกลายเป็นคนคนบริสุทธิ์เองนี่นายคุณนาชีวกึกษาสอนไว้ยอย่างนี้อันนี้พวกที่ว่าเทวดาไม่มีผีไม่มีเนี่ย ความจริงพระพุทธเจ้าเป็นองค์ยืนยันว่าเทวดามีผีมีนรกมีเปรตมีสุรกายมีสัติเิชันมีพรหมมีนิพพานมีแต่ว่าท่านผู้นั้นประกาศตนมาเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็จะเห็นชัดว่าเขาเป็นคนหลอกลวงชาวบ้านในเมื่อพระพุทธเจ้าว,ว่ามีแต่เขาว่าไม่มี คำว่าสาวกแปลผู้รับฟังถ้าหากว่าเธอเป็นสาวกจริงๆก็สแสดงว่าเป็นคนหูหนวกเ <c oughs> พราะอะไรเพราะฟังไม่รู้เรื่องถ้าหูไม่หนวกตาไม่บอดก็ต้องเป็นคนบ้าเพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าผีมีเทวดามีแต่ก็บรรมาบอกว่าผีไม่มีเทวดาไม่มีถ้าคนดีเขาต้องพูดตามเสียงที่พระพุทธเจ้าตรัส คนบ้าเท่านั้นนะมันจะพูดตามชอบใจของมันเอามาคุยกันต่อไปโรคที่ตายคือตายอิวาตกวากะกะโรคจำไม่ดีนะอิวาตกวากกะกะโรคโรคะนี่นก็มี็อาการเสียดแทงโรคคืออาการเสียแทงประเภทนี้มันมีพิษคล้ายพิษของงูท่านว่าอย่างนั้น ไม่ว่าโรคนี้ท่านแปลตามศัพท์ว่าโรคที่มีลมพิษมันพิษของงูนะนักเขาเขียนไว้เหมือนกันให้เราก็ดันแปลซะก่อนท่านบอกต่กล่าวต่อไปตอนนีิว่าก่อนตายตอนป่วยก่อนตายหนึ่งวันตอนนั้นก็อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีตำบลสารีอำเภอบำรามา โปรดจำไม่ได้ว่าจตมาเป็นคนในตระกูลของตระกูลสังสุวรรณอ้ตระกูลสังสุวรรณนี่มันแยกออกไปเยอะแยะมันมากเป็นเป็นต่ใช้นามสกุลว่าสุวรรณหง์บ้างสุวรรณวัฒนาบ้างสุวรรณประเสริฐบ้างอันนี้เป็นสาขาออกมาจากตระกูลสังสุวรรณยังกล่าวว่าในตอนบ่าย ตอ,ตอนบ่ายวันก่อนที่จะตายเนะี่ยเอออ่านตอนนี้ได้ก็มันนึกจำภาพได้นะ <c oughs> <c oughs> บรรดานนะักเกรงสุลาบานทั้งหลายเขาก็ไปหาห้อยคงมาเอาห้อยขงมาพล่าเพื่อจะกินกับเหล้าเมื่อเขาทำเสร็จเขาก็ตั้งวงเหล้าเป็นข้าอเขาว่าตั้งวงเหล้า แล้วก็นั่งตั้ง,งกงกันตามสบายกินเหล้าบ้างกินด้วยแล้วก็เล่ากันไปด้วยคุยกันไปด้วยแล้วกิกนกับคือไอ้ห้อยหงห้งอยโงพลาดด้วยแต่ว่าความจริงอาต,อาตามาเองนะไม่ได้กินกับเขาอะกินเหล้าไม่เป็นตั้งแต่เกิดมาจนทั่งถึงเวลานี้ กินเหล้าไปหนึ่งกงครึ่งเฮ้ยตอนนั่นการฉลองรัฐธรรมนูญเดินเที่ยวมันหนาวจัดตอนดึกเพื่อนเขาบอกกินเหล้ามันอุอน่อนก็ากินเข้าไปกงแรกมันบาดคอเกือบตายเพื่อนก็ส่งมาให้อีกเลยเอาอีกครึ่งกงแล้วก็วางแก้วแล้วก็บอกเขาบอกนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแกก็ฉันไม่ต้องชวนกินเหล้าต่อไปฉันไม่เห็นม้า่อยตรงไหนนี่ เน่กินแล้วมันไม่อร่อยเสียสตางค์แกกินกันทาไมแกอยากจะก,กินก็กินฉันไม่กินก็แกต่อไปแต่เราก็คบกันได้ไม่เป็นไรเป็นนั้นว่าเล่าเรื่องกันต่อไปว่าแต่ถ้าว่ากินว่าแต่เทาว่าไม่ได้กินเหล้านะไ่ได้ว่าเขากินเหล้ากันอาตมาไม่ได้กินเหล้าเราก็นั่งมัมเฮยโคงพร้าที่อร่อยดี ไอ้เจ้าไอ้ของปลาในเนื้อมันอร่อยมากรู้สึกหวานหวานดีกว่าเนื้อกุ้งดีกว่าเนื้อหมูดีกัาเนื้ออะไรทั้งหมดฟังว่าดีๆได้จะยกขยงก็ไปยกไปเอาไปเลี้ยงไอ้ของมาค้าขายกันนะมันจะบาปอีตอนนั้นมันเป็นเด็กว่ารู้ว่าดีแต่ความจริงตอนนี้รู้มันไม่ดีแล้วแต่คืนกินไอ้ของมากๆตายแล้วตกนรกมาเป็นเปรตแปล,แปลสุรไกย ก่อนที่จะเป็นสตรจชันอย่างอื่นก็มานั่งเกิดเป็นให้อยโคงเขาค่าตามมาตราตัวหมายความว่าถ้าเราฆ่าให้โคงตายตัวแล้วก็ต้องเกิดให้โคงเป็นหนึ่งชาติเขาฆ่าถ้าเราฆ่าร้อยตัวต้องเกิดมาเป็นให้โคงร้อยครั้งนี่เป็นเศษกรรมหลังจากนั้น,นยังต้องเป็นสัตรจฉานอีกหลายประเภทเจงกว่าเราจะมาเกิดเป็นคนอย่าไปกินมันเลยนะ คนที่เขากินเจกินผักนะเขามีกำลังดูช้างมาวัวควายที่มันไม่เคยกินเนื้อหมูไม่เคยกินเนื้อไก่ไม่เคยกินของดีๆอย่างที่เราทำแต่มันมีแรงมากกว่าเราเนี่ยโรคอุป,ปาทานประเภทนี้เลิกทิ้งกันสเสียกินอย่างนั่นดีกินอย่างนี้ดีมีประโยชน์ไปดูชาวไร่ชาวนาชาวชนบทที่เขาไม่มีอะไรกินมีเพราลุนร้อยเปอร์เซ็นต์ มีน้ำพริกดึงผักสดจากข้างๆที่นั่งเวลาทำงานเสร็จก็มากินโดยเฉยๆเชืว่ว่าตามอนาคตก็รู้สึกเขาเกือบจะไม่มีการชำระความสะอาดของทั้งหลายเหล่านั้นแต่เขาก็มีร่างกายแข็งแรงก็มีอายุยืนนานไม่เหมือนกับเทวดาที่มีความรู้มากๆอันนี่ก็ดีนี่ก็ดีนั่น,ก,นก็มีโทษนี่ก็ไม่เคยสมควร กินแล้วกินอีกหินตายโหไมไ่ตามๆกันแล้วมีโรคภัยไข้เจ็บมากเอามาคุยกันต่อไปวันเนื้อให้โคมันอร่อยมากเขาพลาแบบขี้เมาขี้เมามันก็พลาแบบเมาๆกินรอดพระจนอินเต็มอัตราสิกเมื่ออิ่มแล้วก็วิ่งเล่นเด็กนี่อายุสิบสองปีมันก็ไม่มีอาการสแสดงอะไรบทมาท้องมันจะเสีย คือเขากินกันหลายคนเขาก็ท้องไม่เสียแต่เราไม่ได้กินเหล้าเขาเหล้าน่ากลัวมันจะเป็นยาแก้ท้องเสียนะต่าจะว่าขนานั้นชาวบ้านกำลังตายได้อีกวากันเกลื่อนโอ้โหกําลังสําคัญใช่ไหมพระท่านบอกว่าท่านพบคนตายเป็นปกติทุกวัน้ดยเมื่อโรคฮิวาเกิดขึ้นหมอที่มีกำลังอ่อนกว่าโรค เวลานี้หมอก็ยังสู้โรคอหิวาไม่ได้นะบรรดาหมอทั้งหลายฟังแล้วก็ทราบไปโดยว่าท่านเองนะท่านก็ยังไม่สามารถจะหายาจริงๆมาฆ่าโรคอหิวาได้เลยเป็นน้นวาโรคก็เลยครองตำแหน่งครองเมืองเี่โรคก็ทิงแชมป์เป็นน้นวาโรคเข้าที่ไหนตายที่นั่นแกเข้าที่ไหนจะน็อกเอาที่นั่นถ้าเป็นนักมวย ชิงแชมป์ได้ตามสบ,บายชอบใจคนไหนก,ก็นยึดคนนั้นเอาไปตามชอบใจกลางคืนหาคนเนี่ยเพาะเวลากลางคืนเนี่ยขอหาคนเที่ยวคันตรีกันไม่ได้หมามันหอนจูจูจูทั้ทงกลางวันกลางคืนพอตกกลางคืนแมวหอนเสียงนี่ก็เยือกเยน็นเป็นนว่าคนรู้จักบ้านรักบ้านกันเยอะเป็นนว่าในตำบลน,นั้นและตำบลใกล้เคียงนีเงียบสงัด หนุ่มสาวที่เคยหิวรักปกติตอนเย็นไม่ยามว่างงก็เดินไปหามาสู่กันตามปกติแต่้ว่าตอนที่เทว,วดาหิวาแกมาเนี่ยพ่อแช่ไมฮิวาพ่อแช่ไมฮิวาแกมานี่ให้คนคนมันก็ตายมากเข้ามาเข้าทุกวันทุกวัน พระบอกว่าหนาวเหมือนกันเฮ้ยพระนี่กินผีนะเจอที่ไหนเห็นคนตายบอกวยนาเข้าเบามาแล้วนี่คําว่านาเข้าเบาหมายความว่าสวดแค่บิรรมเจ็ดจบน,นี่ก็มาติกาบาสกุลได้สตังค์ลงทุนไม่มากไม่เหมือนงานประจําบ้านที่ต่อสวดบนเย็นหลายหลายบทสวดบนเช้าหลายหลายบทนั่นเขาเรียกนาเข้าหนักแต่ผีตายนี่พระเขาเรียกนาเข้าเบา เรียว่าพระเจดนาเข้าเบาเข้าวันวันหลายหลายรายการนี่พระก็ชักหนาวหนาวร้อนร้อนบางท่านบอกว่านั่งนึกนึกว่าเอไอฉันเองนี่มันก็จะกลายเป็นนาเขา้าเบาบ้างหรือเปล่าก็าไม่รู้แต่ตอนนั้นไม่ได้ถามว่าพระตายหรือเปล่าก็าไม่รู้ไอคนที่บทพระนีพระจริงๆทําไมตายเอาคุยกันต่อไปสมบูรณ์จะหาหนุ่มหาสาวที่หิวรัก ความจริงเขายังหิวรักกันอยู่นะที่จะเดินไปมาหาสู่กันน่ะไม่เมียเงียบอยู่บ้านก็นสบายคนที่เคยเที่ยวบอกว่ากลางคืนถ้าหมาไม่เหยียบรอยนอนไม่หลับที่ตอนนี้ไม่ต้องการให้หมาเหยียบรอยไอ้หมาเหยียบจะไม่กลัวกลัวผีจะเหยียบรอยที่ทเห็นรอยก็ตายมาไปก็คว้าความก็ตามทานนะตายโหงไม่เป็นเรื่องเขาไม่ไปกันเป็นะนั้นว่ากลางคืนเงียบ รู้สึกเยียกเกียนยังไงเจกุลส่วนนักกหอนตั้งแต่ตอนค่าตลอดแจง้งคนในบ้านที่ใกล้ๆเคียงต่งคนต่งก็เกรงกลัวความตายกันตอนนั้นพระก็ชักจะมีราคาขึ้นหอนมีไ,ได้มากที่ว่านี้ก็เพราะว่าไม่ใช่พระสงฆ์หรอกนะเพราะว่าตอนนั้นพระชักจะมีราคา แต่ตานัำสีบอกว่าที่ว่าพระมีราคาเนี่ยความจริงไม่ใช่ประสงค์เป็นพระพุทธต่างหากเป็นเพื่อนพระพุทธเจ้านะที่มีราคามากเพราะอะไรไม่มีใครไปหาซื้อแต่แต่ว่ามีคนสนใจบูชากันมากนี่แหละเขาบอกว่าไอคนจะตายมันจึงนึกถึงพระแต่ดีไม่ดีพระบอกว่าพุพโทโธพุทโธมันดา่าทรง ได้ว,ว่าทุกคนมองเห็นความตายใกล้ปลายจมูกเข้ามาทุกทีไอ้ความตายนี่ความจริงมันอยู่ที่ปลายจมูกแขงขาดขาขาดคอขาดตัวขาดถ้าจมูกยังให้ใจอยู่มันยังไม่ตายมันจะตายจริงๆอยู่ที่จมูกเป็นอันว่าทุกบ้านพากันบูชาพระอย่างนี้เขาเรียกว่าบูชาพระกันตายนะ การที่บูชาพระนั้นไม่ใช่เคารพในพระพุทธเจ้าเราทำประสงค์นะที่บูชาจริงๆเนี่ยเขามีศรัทธาเรื่มใสหรือเปล่าก็าไม่ทราบแต่ว่าตามที่ได้ยินเสียงบางคนบ่นเวลาบูชาออกเสียงดังๆนะเวลาบูชาพราะว่ากันดังๆนบโมตัสสะภควัโตว่ากันเสียงดังเอาเสียงขับผี แกออกเสียงดังๆงว่าจะประคุณคุณาปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บโรครายนี้ให้ออกไปจากบ้านให้พ้นจากเมืองนั่นแน่ใช้พระพุทธเจ้าใช้ประธรรมใช้ประสงค์ให้ขับโรคนี่อย่างนี้เขาไม่ได้บูชาบูชาเขาบะไปยอมรับนับถืออย่างนี้เขาเกว่าใช้พระเอาพระบิ็นบาตและแกก็อ,ออกชื่อคนในบ้านประกาศว่า คนในบ้านนะชื่อนั้นชื่อนี้ชื่อนี้ยายหมาตามหมูตามแมวแล้วก็ว่าเจ็บว่าคนในบ้านมีชื่อนี้บ้างมีจํานวนเท่านี้อลงท้ายว่าแล้วก็ลงทว่าขอพระดิโปรดป้องกันอย่าให้คนที่ชื่อนี้ต้องตายพระโรคนี้เลยเป็นนว่าที่จุดทูบนั่นก็ไม่ใช่บูชาพระอด่ามแบบสีว่ากันนะ จุดทูบจุดเทียนไม่ใช่บูชาไม่ไม่ใช่บูชาความดีของพระเป็นการจุดทูบจุดเทียนเรียกพระพุทธเจ้ามาใช้ให้เป็นยามป้องกันโรคหรือใช้ให้พระพุทธเจ้าไปขับโรคยามปกตินี่แกก็ไม่บูชานะในเรื่องของคนที่เห็นแก่คนอื่นดีตอนที่ตนมีทุกข์อันนี้จริงๆนะ เวลาที่เขาไม่มีสตังไม่กู้มายืมสตังแล้วแม้ยกย่องสรรเสริญน,นะเธิดทุนไปจะแบบคุณดียังงั้นดีงี้ทุนหัวทุนกล่าวพอได้สตังไปแล้วเวลาไปทวงสตังดีไม่ดีก็ด่าเลยนะนี่นิสัยของคนส่วนใหญ่มันเป็นแบบนี้ไอ้คนนี้มันแปลว่า <c> ย <oughs> ุงเอาคุยกันต่อไปว่าเรื่องของคนที่เห็นคนอื่นดีก็ตอนที่ตนมีทุก พอมีสุขเข้าก็มักจะเลืมกันนี่มันเป็นเรื่องจริงๆริน่ว่า,ากันถึงคนเลวนะท่านืีว่าอย่างนั้นให้คนเลวมีความรู้สึกอย่างนี้มีแต่ความอากตัญยูไม่รู้คนคนสันดานคนเลวสันดานนักบวชเลวมันก็เลวเหมือนกันไอ้นักบวชมันก็มาจากคนบวชแล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงแนะนําเรื่องพระธรรมวินัยที่จะปฏิบัติ <c oughs> แล้วลืมหมด เลือหมดแนละ้วความเห็นเลวๆของตัวเข้ามาผสมที่ท่านเรียกว่าเดรธีเดรธีปลอมเข้ามาบวชสร้างความเลวทรามในพระพุทธศาสนาเวลานี้มีเยอะญาติโยมผู้รับฟังจําไว้ด้วยนะว่าเวลานี้เดรธีมีเยอะเข้ามาทําลายพระศาสนาในลีลาต่างๆมีทั้งพระมีทั้งครวนาวาสแสดงตนเป็นนักบุญชัด แระวางให้ดีนะว่างๆเขี้ยวจะออกเป็นนั่คุยกันต่อไปว่าอ้าวมันลืมไปแล้วพูดไปถึงไหนนะท่านบอกว่าพอมีความสุขเข้าก็ต่างคนต่างลืมกันนี่พูดถว่าถ่าพูดถึงคนเลวไอ้คนอักาตันอยู่ไม่รู้จักคนคนตามหนังสือนะส่วนคนที่ดีนั้นเขาจะต้องมีพรหม,มวิหารสี่เป็นปกติ พขามีหารสีคือ 1. มีอารมณ์รักสิ่งกันและกันไม่เกลียดกัน 2. สงส,งสารซึ่งกันและกันหวังในการสงเคราะห์ให้มีสุข 3. ามไม่ชายาเขาหิงเขาได้ดีพรอยมีความยินดีด้วยแล้วก็ปฏิบัติความดีตาม 4. อุเบกขาความวางเฉยถ้าเหตุการณ์ใดๆมันเกิดขึ้นเป็นเหตุเกินวิสัยที่เราจะสามารถแก้ไขได้ ก็ทำใจเป็นปกติถือว่าเรื่องนี้เป็นธรรมดาของการเกิดต้องประสบอย่างนี้นั่นหมายที่โลกจะทำแปดรายการขึ้นลาบเกิดขึ้นเอาก็ตามใจลาบลาบเกิดขึ้นถือว่าธรรมดาเราหามันก็มีพอลาบหมดไปใจก็เฉยๆอุบเบกขาเ็แปลว่าเราใช้มันจนหมดยศเกิดขึ้นก็ถือว่าอายศมันมาได,ได้แรงงานของแ,แรงความคิดของความดี ยศเขาถอดไปก็เฉยๆเขาให้เราได้เขาก็ถอดไปความสุขเกิดขึ้นก็ไม่ดีใจเกินไปความทุกข์เกิดขึ้นเราถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามันตั้งทุกแบบนี้ถ้าคนเขานินทาเราก็เฉยเขาก็เสิญแล้วก็ไม่ดีใจเพราะอะไรเพราะว่าเราทรงพรหมญาณสี่มีเบิกขาเป็นอารมณ์นี่คนดีเขาตั้งตนอยู่แบบนี้นะ ไม่เป็นตั้งหน้าตั้งตาทำลายความดีเขาพวกคนอืน่นอย่างพวกเดลทีเพราะว่าส่วนนี้คนดีนั้นมีพรมีหารสี่เป็นปกติคนประเภทนี้เป็นพ่อคนแม่คนทั้งโลกคนที่มีพรมีหารสี่เนี่ยแกทาตนเหมือนกับพ่อคนแม่คนทั้งโลกเพราะว่าแกรักคนทั้งโลกแกสงสารคนทั้งโลก ไม่ช้าใครพรอยินดีกับคนที่มีความดีทั้งโลกทั้งโลกและก็ตเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้นแกะกะวางเฉยได้กับคนทั้งโลกหมายความว่าแต่คนทรงพระวิหารสีที่ว่าเป็นพ่อเป็นแม่คนทั้งโลกเ็ามีความดีในหนังสือกล่าวว่าคนประเภทนี้หาได้ยากมากเวลานี้ถึงพวกทรงผ้ากาสาวะพัดก็ไม่ควรใช้กันไม่กัน ที่ใช้ก็มีที่ไม่ใช้ก็มีฮะอย่าไปเอาสัตว์โอคงนะที่ท่านดีก็มีเยอะที่ชั่วก็มีมากเป็นนั้นว่าจะบอกว่าเวลานี้มันหายากมีน้อยคนนะแต่ว่าสําหรับไอ้คนอกตัญยูไม่รู้คนคนเนี่ยแม้กอบโกยเท่าไหร่ก็ได้มันไม่ได้มองเห็นความดีที่คนดีคนอื่นเขาทํากัน เวลานี้ไม่จะคุยฟังเขาพยายามมาค้นคว้าเรื่องพระพุทธศาสนากันในด้านการปฏิบัติค้นคว้าเรื่องมโนมยิทธิคือในด้านที่ปยูคุยานเวลานี้หลายสิบสำนักพระก็มีครรว่าก็มีที่ท่านมีความดีถึงอันดับที่ท่านบวชเข้ามาแล้วท่านเคารพพระพุทธศาสนาจริงๆ ต่างคนต่างควา้าต่างหาต่างทำกันจนกระทั่งคนพบพบจุดที่ปฏิบัติในถึงเทวดาสวรรค์นรกทุกอย่างรู้ได้ที่พระพุทธเจ้าตัดไว้ว่าเทวดามีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริง,รงอะไรมีจริงท่านพบกันหมดแต่ว่าเจ้าคนเลวกลับไปเป็นนามคนที่คนพบว่านั่นมันเป็นโรคอุป,ปาทาน นั่นมันเป็นโอภาษพระทอยพูดมาได้คำโอภาษาเนี่มันเร็วจริงๆไม่มีมันสมองเช่นเลยไอย้คำอุปาทานก็เหมือนกันมันเร็วชัดๆอุปาทานนี่ก็ไปยึดมัน่นถือมัน่นอารมณ์มันทรงตัวคิดว่านีตนานนน่ต้องเป็นอย่างนี้นั่นต้องเป็นอย่างนั้นแต่สิ่งดีเขาประสบการณมันไม่เชอขอที่เคยเคยเห็นมาก,ก่อนมันถ้าเป็นคนดีจริงๆนะ หลักสูตของพุทธศาสนาเนี่ยมีสี่อย่างคือสุขวิปัสสโกปฏิบัติไปแล้วมึดมึดมัวมัมวไม่เห็นผีไม่เห็นเทวดาไม่เห็นนรกเตวิโชเห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกลึกชาติได้ชะละพินโยมีฤทธิ์มีเดชรู้ได้ดีทุกอย่างอย่างวิชาสาม ปฏิสัมพิทัพปโตมีความรู้คลุมวิชาสามและปัญญาหกทั้งหมดแล้วก็มีความฉลาดยกว่าหลักสูตรแบบนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนตั้งแต่เริ่มเรียนนักธรรมโทก็รู้แล้วพอถึงนักธรรมเอกก็มีหลักสูตรวิสุทธิมัคก็ต้องรู้้ากตาเป็นบร,ริเยนเป็นบริเรีแปดประโยคก็จีต้องแปลวิสุทติมัค ต้องรู้ละเอียดมากขึ้นแต่ถึงประโยค9ก้าก็เรียนมีธรรมเข้าใจธรรมะมากขึ้นแล้วก็ทำไมไม่ใช้ปัญญาปฏิปทาค้นฟ้าให้มันพบละ่ะมันนั่งว่าคนนั้นว่าคนนี้เขามันจะดีหรือน้องชายเป็นนวาตยาแบกง้อมาอดจวบ้านเลยเวลานี้เด็กๆเ,เขาก็ทำได้ขา,ขายขี้หน้าเด็กมันแล้วก็เป็นคราวาดดโดยนี่ช่วยเตือนนะัไมได้ว่าอะไรนะ แปลนั้นว่าไอคนอากตันยูไม่รู้คนคนในตามนศีนะด้วยคนที่มีพรมิหารสีเป็นคนที่มีบาร,รมีสูงคำว่าบาร,รมีนี่ก็คือกำลังใจฉะนั้นท่านเจ้าประสงค์พระนิพพานในชาตินี้ก็มีหวังที่ไปได้ไม่ยากแต่คนที่มีพรมิหารสีครบถ้วนจริงๆและมันัตกเจลสได้ชัด แต่กิเลสในทุกประเภทสิงก็บ,บริสุทธิ์สมาธิเกิดทรงตัวแต่กิเลสก็ได้ไง่ายฉะนั้นคนที่มีพรมีหารสี่จริงๆแล้วก็จะไปนิพพานมันก็เป็นของไม่ยากมีธีที่จะไปไม่ยากจะทํำยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัทมองดูเวลาเส้นตรงสาสิบนาทีพอดีเป็นนนว่าวันนี้ก็ต้องขอระงับเพื่อเพียงเท่านี้ขอลาก่อน ขอบันดาสาวกขอองสมเด็จพระจิาวรทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผลและจงเจริญไปด้วยจากตัวและพิธพร์ชัยทั้ง4ี่ประการมีอายุวันณะสุขะพระละและปฏิภาณหาทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ค่อยได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี